ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือนะคะคุณลูกค้าเห็นไหมลายกระต่ายน่ารักน่ารักเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะจัดส่งนะคะผ้าถุงตีนแดงผ้าซิ่นตีนแดงนะคะให้กับคุณนะคะคุณสรศักดิ์นะคะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเมื่อคืนเนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าสะดวกโอนแจ้งได้เลยเนาะอันนี้โอนแค่เก้าร้อยห้าสิบนะคะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางนะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยสวยไหมผ้าฝ้ายทอมือสอดดิ้นทองผ้าฝ้ายทอมือสอดดิ้นทองนะคะคุณลูกค้าค่ะผ้าซิ่นตีนแดงคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมก่อนได้นะคะคุณลูกค้าขานี่เลยเนาะสั่งทอสั่งทำพิเศษสั่งทอสั่งทำพิเศษเลยนะคะเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยเลยนะคะอัดผ้ากาวอัดผ้ากาวบางๆอัดผ้ากาวบางๆแล้วแบบเอามาตัดเป็นผ้าถุงนะสวยๆนะคะมีรีวิวด้วยนะมีรีวิวให้ดูด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยนะคะทางนะคะกดไลค์กดแชร์ใช่ไหมคะกดติดตามนะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเข้าไปในเข้าไปในช่อง YouTube ใช่ไหมแล้วคุณลูกค้าดูตรงหัวข้อเนาะมันจะมีหน้าแรกวิดีโอ short นะคะจะมีสดใช่ไหมแล้วก็คุณลูกค้ากดคำว่าชุมชนคุณลูกค้าดูโพสต์ได้เลยนะคะจะมีรีวิวจะมีรีวิวจากคุณลูกค้านะคะที่ซื้อสินค้าของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ที่ที่ซื้อสินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราไปนะคะนำไปตัดนะคะนำไปตัดเป็นผ้าถุงนะคะนำไปใช้งานอะไรเงี้ยค่ะก็ได้รับสินค้าด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะขายจริงนะคะมีหน้าร้านนะคะมีหน้าร้านนะคะมีหน้าร้านชัดเจนนะคะคุณลูกค้าค่ะอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะคะคุณลูกค้าดูคุณลูกค้าชมได้เลยนะคะสินค้านะคะสินค้าดีมีคุณภาพสวยๆเลยตัวนี้นะคะเป็นผืนเป็นเป็นงานทอเป็นงานทอมือนะเป็นงานทอมือสวยไหมคะคุณลูกค้ามัดหมี่สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งหน้านะคะหน้าผ้าขนาดเท่าไหร่หนึ่งร้อยเซนติเมตรหนึ่งร้อยเซนติเมตรคุณลูกค้าขานะคะความยาวนะคะสองร้อยเซนติเมตรความยาวสองร้อยเซนติเมตรนะคะคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเนาะราคาผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทผ้าฝ้ายทอมือสอดตะกอผ้าฝ้ายทอมือสอดตะกอคุณลูกค้าขา ด้านหน้าด้านในเหมือนกันเลยคุณลูกค้าขาใส่ได้เลยนะใส่ได้เลยสวยมากนะคะคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะเห็นไหม นี่ค่ะเป็นผ้าฝ้ายทอมือเป็นผ้ามัดหมี่ผ้าฝ้ายทอมือนะคะไม่ใช่ผ้าพิมพ์ลายนะคะคุณลูกค้าขาแล้วที่สำคัญเนาะ texture ของเนื้อผ้านะคะมีความบางเบามีความบางเบานะคะวิบวับไปด้วยแบบว่าเพราะว่าเราสอดดิ้นทองไงเราสอดดิ้นทองนะคะก็จะสวยสวยมากเลยนะคุณลูกค้าขาสอดดิ้นทองก็ทำให้ผ้านะคะดูแบบว่าหรูหรามีราคามากยิ่งขึ้นค่ะคุณลูกค้าขาใส่แล้วดูแบบว่าดูหรูราคาแพงมากๆคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพออัดผ้ากาวเยลลี่บางๆพอนะคะคุณลูกค้าขาใส่แล้วเหมือนผ้าไหมเลยวิบวับวิบวับเลยจ้านี่เลยค่ะสวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ราคาพิเศษนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบบาท ราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบบาท คุณลูกค้าสะดวกโอนโอนเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหมือนคุณพี่สรศักดิ์เนาะเมื่อคืนก็โอนเลยเนาะ คุณพี่บอกว่าโอนเลยเนาะ จะได้แบบว่าสะดวกนะคะ คุณลูกค้านะ ยินดีค่ะ ได้หมดทุกอย่างนะคะ คุณลูกค้าจะสะดวกโอนเราก็มีส่วนลดให้ ถ้าคุณลูกค้านะคะ เก็บเงินปลายทางก็ยินดีค่ะ ยินดีเหมือนกันเนาะคุณลูกค้าค่ะ แถมให้สองชิ้นเลยนะ เพราะว่า เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ ถึงจะโอนเพียงแค่ เก้าร้อยห้าสิบ นะคะ แต่เราคิดตามมูลค่าของสินค้าที่เราจำหน่ายนะคะอันนั้นมันเป็นส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้เฉยๆเนาะคุณลูกค้าเนาะ นอกจากจะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มก็ยังมีของขวัญของฝากแถมให้ด้วยนะคะช็อปครบทุก ห้าร้อย บาทมีของแถมให้หมดเลยช็อปครบทุก ห้าร้อย บาทคุณลูกค้าช็อป ห้าพัน บาทเราก็แถมให้ สิบ ชิ้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ของขวัญของฝากมีเยอะแยะมากมายหลากหลายแบบนะ แต่ขออนุญาตเลือกให้ แต่ขออนุญาตเลือกแล้วก็ค้าไปให้แล้วกันนะคะ คุณลูกค้าขาเนาะจะได้เป็นแบบว่าการอ่าเขาเรียกอะไรส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมกลุ่มอาชีพกลุ่มแม่บ้านด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆเลยนะนี่เลยค่ะเตรียมให้เตรียมแถมให้เลยนี่ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ สั่งซื้อเนาะสั่งซื้อนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยเนาะก็ยังได้ช่วยนะคะ อุดหนุนสนับสนุนนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้าจากชุมชนด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะอันนี้ก็เป็นกลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้าเนาะเป็นกลุ่มแปรรูปผ้าขาวม้านะคะ ที่ทำร่วมกับนะคะร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ จัดทำนะคะ ให้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอย่างเดียวเลยนะนี่ อันนี้ก็จะชิ้นละ ห้าสิบบาทนะคะเป็นผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักนะคะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผ้าขาวม้าแล้วก็เป็นถุงผ้านะคะ ถุงผ้านี่ใช้งานได้จริงนะคะ ขนาดใส่กระดาษ เอ สี่ ได้หนึ่งรีมเลยคุณลูกค้าค่ะ พิเศษให้เลยนะคะ จัดทำนะคะ ให้พิเศษกับคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ หมดนะคะเอ่อถึงวันที่ สามสิบ เนาะ ถึงวันที่ สามสิบ นะคะ คุณลูกค้าค่ะช็อปครบทุก ห้าร้อย บาท ช็อปครบทุก ห้าร้อย บาทนะคะ มีของแถมให้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ อันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ แถมให้ สอง ชิ้นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ ทางร้านจะมีสินค้าอัปเดตให้อยู่ตลอดเลย โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย <laughs> ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ อี พี นี้นะคะ เสื้อที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คอจีนตั้ง เป็นทรงคอจีนตั้งนะคะ กระดุมปั๊มทั้งหมดนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้อยากบอกเลยว่า ห้าสิบ ครั้งบวกบวกบวกแล้วนะคะ หรือว่าจะเกินก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ใส่แบบว่าใส่ได้สบายๆเลยคุณลูกค้าค่ะ ยิ่งซักยิ่งนุ่ม ยิ่งซักยิ่งนุ่มค่ะ ผ้าไม่เละนะ อัดผ้ากาวด้านใน อัดผ้ากาวด้านใน อัดแค่บางๆพอนะคะ ใส่ง่ายใส่สบายนะคะ และผ้าถุงที่นุ่มสวมใส่อยู่นะคะ เป็นผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคน ผ้าถุงผ้าฝ้ายหมักโคนนะคะ ผ้าฝ้ายทอเครื่องนะคะ สวยๆนะคะ คุณลูกค้าค่ะที่นี่สีแดง สีแดงรับลายสีแดงนะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยเนาะ ผ้าถุงนะคะ ราคานะคะ ราคาพิเศษด้วยนะ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าร้อยเก้าสิบบาท สวยมากๆ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลย มีสองเฉดสีนะคะ มีสีแดงที่นุ่มสวมใส่ แล้วก็จะมีสีชมพู สีชมพูบานเย็น คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ รับผืนไหนคุณลูกค้าแจ้งได้เลย ชอบสีแดงไหม หรือว่าชอบสีชมพูบานเย็น ชอบผืนไหนคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะ โทรเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด นะคะ หรือว่านะคะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะ เห็นไหมลายดอกพิกุลนี่ค่ะผ้าฝ้ายทอเครื่องผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสวยๆนะคะ เพราะว่าเราทำพื้นดำใช่ไหมเวลาเราใส่สีอะไรเข้าไปเงี้ยมันก็จะโดดเด่น จะมีความโดดเด่นสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อนะคะรีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่รายละสิบผืนเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณลูกค้าเนาะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าสะดวกโอนก็สะดวกโอนมาแค่ เก้าร้อยห้าสิบบาทพอนะคะ คุณลูกค้าค่ะแล้วก็มีของขวัญของฝากแถมให้เหมือนเดิมค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ คุณลูกค้านะสะดวกโอนมีสิทธิมีส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมให้แค่นั้นเองเนาะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณทุกการติดตามขอบพระคุณทุกการสนับสนุนนะคะชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็แจ้งได้เลยนะคะสั่งซื้อผ้าตัดเสื้อได้ไหมสั่งซื้อผ้าตัดเสื้อในราคา สี่ร้อยเก้าสิบบาท สี่ร้อยเก้าสิบบาท บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรับนะคะ สีที่นุ่มสวมใส่อยู่จะเป็นแบบว่าขาวงาช้างก็จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวที่แบบออกเหลืองนิดนึง หรือว่าแบบว่าที่มีแบบมีความมีครีมนิดหน่อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะแบบนั้นนะ แบบนั้นเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าเป็นทรงคอจีนตั้งตัวนี้นะคะ ที่เลือกนุ่มเลือกนุ่มเลือกผ้านะคะ ที่เป็นสีขาวงาช้างนะโอเคนะคะ จะได้ตรงกันเนาะจะได้เข้าใจตรงกันว่าสีขาวงาช้างนะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยเป็นแบบไหนนะคะ คุณลูกค้าลองดูเนาะเนี่ยค่ะค่ะเห็นไหมสวยนะคะนะชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้า